แบบรายงานผลการปฏิบัติงานของนายประยูร ใจซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะแร เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2566 ในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยยึดกรอบยุทธศาสตร์การบริหารของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ข้าพเจ้านายประยูร ใจซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะแร ขอสรุปผลงานซึ่งได้ปฏิบัติในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ดังนี้ 1. ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีทักษะการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ มีสุขภาวะที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดในเชิงสร้างสรรค์ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และสมรรถนะตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา มีจิตสำนึกอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การดำเนินชีวิต รวมทั้งมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข 2. ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณของวิชาชีพ มีองค์ความรู้และทักษะในด้านพหุปัญญา มีความเป็นมืออาชีพ สามารถใช้ศักยภาพในการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทุกคนมีกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีความสามารถในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการที่มุ่งเน้นพหุปัญญาที่หลากหลาย รวมทั้งสนับสนุนการเพิ่มความสามารถด้านภาษาและด้านดิจิทัลให้แก่ครูและบุคลากร นอกจากนั้นยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาตนเองทุกรูปแบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan และจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน MOU เพื่อพัฒนางานให้บรรลุเป้าหมาย 3. ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการองค์กร บริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงระบบบริหารจัดการภายในสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่ายให้มีเอกภาพ เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการในภาพรวม เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการจัดทำคำสั่ง มอบหมายภาระงานให้แก่บุคลากรตามความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคล มีการจัดทำระบบประกันโอกาสให้ผู้เรียน สามารถเข้าถึงการรับบริการอย่างมีประสิทธิภาพ เท่าเทียมและทั่วถึง โดยเน้นกลุ่มเด็กพิการ กลุ่มด้อยโอกาส และกลุ่มเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน 4. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้วางแผน และเข้ารับการพัฒนาตนเองเพื่อสร้างองค์ความรู้ ทักษะ และได้นำองค์ความรู้จากการอบรมมาพัฒนาตนเอง และพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็ง และเจริญก้าวหน้าตามนโยบายของต้นสังกัดทุกระดับ นอกจากนั้นยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ กับเพื่อนร่วมงานในองค์กร และกับผู้บริหารสถานศึกษาในเครือข่ายการจัดการศึกษา เพื่อสร้างความเข้มแข็งและเป็นผู้นำทางวิชาการของโรงเรียน และเครือข่ายการจัดการศึกษาบัวเชษฐ์1ไตรคีรีต่อไป ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองลำดับที่ 3 การแข่งขันประกวดคัดลายมือ ตามโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติปีการศึกษา 2566 ระดับช่วงชั้นที่ 1 ป.1 ถึงป.3 และระดับเหรียญทองลำดับที่ 13 ระดับช่วงชั้นที่ 3 ม.1 ถึงม.3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 2. นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินลำดับที่ 16 การแข่งขันประกวดการคัดลายมือตามโครงการรักภาษาไทย ระดับช่วงชั้นที่ 2 ป.4 ถึง 6 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 3. นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เครือข่ายการจัดการศึกษาบัวเชษฐ์1ไตรคีรี ปีการศึกษา 2566 และได้เป็นตัวแทนเครือข่ายเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ต่อไปจำนวน 15 รายการ ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการองค์กร บริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ภาคเรียนที่ 1/2566 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เครือข่ายการจัดการศึกษาบัวเชษฐ์1ไตรคีรี ผลงานที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2566 1. พัฒนาบริบทสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอรับรองว่ารายงานผลการปฏิบัติงานดังกล่าวเป็นความจริงทุกประการ นายประยูร ใจซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะแร